สวัสดีครับผมจิโกทำดีครับวันนี้ก็ยังอยู่กับกิจกรรมการสร้างความดีเช่นเดิมครับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดพิริวที่เดิมครับวันนี้จะมาสร้างความดีถวายองค์หลวงพ่อเพชรครับก็คือตรงนี้ครับเป็นตาน้ำเป็นบ่อเก่าของวัดพิริวนะครับซึ่งบ่อนี้จะไม่มีการแห้งเหือดครับทั้งผมและเกษตรกรอินดี้ครับพยายามที่จะหาวิธีในการกันไม่ให้รถมาเหยียบในส่วนของบ่อพักแตกครับซึ่งณวันนี้ก็มีร่องรอยการเหยียบครับอาจจะงานไวๆที่ผ่านมาครับผมก็เลยเมื่อวันนี้เราเห็นเมื่อเช้าผมก็เลยทำการปลูกในส่วนของนี้ฮะต้นเศรษฐีวินสันครับแล้วก็จะมีในส่วนของ นู่นครับสาวน้อยปะแป้งครับ ซึ่งผมก็ทำการปลูกตอนแรกปลูกฝั่งนู้นครับคือปลูกสี่มุมครับเพื่อไม่ให้รถมาเหยียบครับแต่เผอิญว่า ผมมานั่งมองว่าถ้าเกิดผมยังทำอย่างนี้อยู่ รถที่มักง่ายก็จะถอยมาเหยียบเหมือนเดิมผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะเอาพระพุทธรูปมาตั้งตรงนี้ครับซึ่งมีพระพุทธรูปอยู่ที่ห้องหลวงพ่อพอดีครับเดี๋ยวจะเอามาประดิษฐานไว้ตรงนี้เพื่อให้คนกราบไหว้และสองเพื่อให้คนยำเกรงเวลาจะถอยรถเลยก็ตามครับอย่างน้อยเขาเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เขาจะได้ไม่มาเหยียบในส่วนของบ่อพักแตกครับรวมถึงในส่วนของ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาครับสามารถมาไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ครับซึ่งพระที่ผมเอามาครับอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวจะไปดูครับว่าเป็นอะไรครับ นี่นะครับก็เป็นพระพุทธรูปครับ ปางเก้าพระพักตร์นะครับ พระพักตร์ที่แปลงว่าหน้าครับคือมีทั้งหมด9หน้านะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า พระเศรษฐีนวโกฏครับ ซึ่งใครบูชานะครับหรือใครขอพรครับจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองครับร่ำรวยนะครับพระองค์ท่านเศรษฐีนวโกฏครับท่านเป็นพระที่ชอบทำบุญทำทานครับ แล้วสร้างกุศลอยู่ประจำครับเลยทำให้ท่านเป็นเศรษฐีครับหรือใครบูชาก็จะร่ำรวยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาประดิษฐานไว้ในส่วนของตรงนู้นเลยครับ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาในส่วนของนี้ฮะ เป็นแท่นครับซึ่งผมเอามาจากในส่วนของวิหารหลวงพ่อใหญ่คือตรงนู้นครับ เขาไว้วางของครับแล้วเผอิญว่าเป็นแท่นปูนพอดีครับแล้วขนาด พอเหมาะพอควรที่จะเอาองค์ท่านมาวางพอดีครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มทำการ ตั้งตรงนู้นครับแล้วก็จะเอาปูนฉาบในส่วนของนู้นฮะหินอ่อนปูข้างบนครับแล้วก็จะเอาปูนครับฉาบในส่วนขององค์ท่านครับเพื่อไม่ให้ขยับหรือกันไม่ให้คนขโมยครับเดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มทำทีขั้นตอนครับเดี๋ยวจะทำการยกในส่วนของแท่นไปวางตรงนู้นครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะครับก็ทำบุญเท่าที่เราทำได้ครับอย่างผมไม่มีเงินในการสร้างวิหารหรือสร้างโบสถ์สร้างศาลาหรือซ่อมแซมอะไรก็ตามครับผมก็เลยใช้แรงครับในการสร้างไม่มีปัญญาสร้างพระประธานหรือพระองค์ใหญ่ผมก็ใช้ในการที่หาพุทธรูปที่มีอยู่ในวัดครับเอามาประดับตกแต่งหรือไม่ก็ เอามาประดิษฐานเพื่อให้คนกราบไหว้ครับก็อย่างน้อยผลบุญก็ จะได้กลับมาบ้างครับอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เงินครับผมใช้แต่แรงครับเพราะการสร้างความดีผมและการทำบุญผมคือใช้สมองและใช้แรงครับไม่เน้นที่จะใช้เงินครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำการฉาบในส่วนของปูนครับเดี๋ยวจะ เอาแผ่นหินอ่อนครับวางข้างบนครับก็ต้องทำการฉาบครับเพื่อไม่ให้เกิดการขยับนะครับ จากนั้นครับก็ทำการ วางในส่วนของแผ่นหินอ่อนนะครับ แล้วก็แต่งเก็บงานครับสวยงามครับ จากนั้นครับก็ทำการเทปูนในส่วนของใต้ฐานครับเพื่อจะประดิษฐานไว้ตรงนี้ครับ อย่างน้อยลมมาหรือพายุมาองค์พุทธรูปก็จะได้ไม่ล้มร่วงลงมาครับ คนเราครับ บุญกุศลครับทำไว้ครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะตายเมื่อไหร่นะครับในวันที่มีลมหายใจอยู่ก็พยายามทำให้เต็มที่สุดครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันพระวันโกนหรือเป็นวันพระเล็กพระใหญ่ คือมีเวลาผมก็จะเข้าวัดมาทำในส่วนของสาธารณประโยชน์ให้กับวัดครับ เพราะคนเรา ชีวิตมันไม่แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ครับ ซึ่งทุกวันนี้ถึงแม้จะมีข่าวเรื่องพระไม่ดีเยอะนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าพระดีๆก็ยังมีครับ อย่างตอนนี้ครับวัดพิริวครับก็จะมีพระเอี้ยวนะครับซึ่งเป็น มคทายกเด็กแล้วก็เป็นสัปเหร่อเด็กนะครับซึ่ง ที่มีดีกรีถึงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองครับ วันนี้ท่านก็ได้บวชครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ท่านเทศนะครับซึ่งเป็นการบวชเพียงไม่กี่วันครับท่านก็ขึ้นเทศบนธรรมาสน์นะครับทำให้ญาติโยมเกิดความประทับใจอย่างมากครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะเอามานำเสนอครับ ก็เอาหินอ่อนมาปูครับเพื่อ เวลาคนเขามากราบไหว้ครับเขาจะได้ยืนตรงหินอ่อนนี่ครับ และความสำคัญจะได้ทำให้บริเวณด้านหน้าสวยงามแล้วเวลารถมันวิ่งมามันเห็นมันจะได้ไม่มาเหยียบครับ คือจุดสำคัญครับผมห่วงเรื่องรถครับ เวลารถวิ่งมานะฮะเวลามีงานก็จะได้ไม่สร้างความเสียหายให้กับในส่วนของ บ่อตาน้ำครับ เนี่ยครับ
มาคโย
บริเวณที่ประดิษฐานองค์เศรษฐีนวโกฏครับ
มาจะโกจิ
จะอยู่ตรงกับในส่วนของนู่นนะครับ
ทโว
องค์หลวงพ่อใหญ่ข้างหลังครับ
ทารานิ
ซึ่งเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ
สันตุทนัญชัยยัสสะ ยะถาคะเร สุวรรณานิ หิรัญญาจะ สัพพะโภคาจะรัตนาปวัตสันตุเมเอวังคะเร สุมนะชะติสัสสะ
นะครับก็เสร็จแล้วครับ กับการปรับภูมิทัศน์ในส่วนของบ่อตาน้ำครับ ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ผมเองก็ทำกิจกรรมแบบนี้ประจำครับ ก็คือวันไหนผมมีเวลาว่าง ผมก็จะเข้าวัด หรือไม่ก็ไปตามสถานที่ต่างๆ อย่างชุมชน หรือสังคมครับก็คือพยายามช่วยตลอดครับ ซึ่งผมก็เลยอัญเชิญพระเศรษฐีนวโกฏครับมาประดิษฐานอยู่ณบ่อตาน้ำแห่งนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราก็อัญเชิญพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาประดิษฐานครับ ซึ่งพระเศรษฐีนวโกฏครับถือว่าเป็นพระที่เป็นพระผู้ให้ผู้สร้าง แล้วเป็นพระที่ชอบทำบุญทำทาน แล้วถือว่าเป็นพระที่ร่ำรวยที่สุดครับ หรือพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่าพระเศรษฐีครับ ซึ่งณตอนนี้ครับศาสนาเราอาจจะเสื่อมในเรื่องของเจ้าอาวาสหรือพระสงฆ์ครับ แต่ณวันนี้ผมยังยืนยันว่าศาสนาไม่มีวันเสื่อมคลายครับ เพราะตราบใดเรายังยึดถือในส่วนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ยังไงศาสนาเราก็จะไม่เสื่อมครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็กลายเป็นสถานที่ที่ให้คนมากราบไหว้บูชา และก็กลายเป็นที่ที่กันไม่ให้รถมาเหยียบในส่วนของบ่อตาน้ำเก่าแก่ของวัด ให้เกิดการเสียหายนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า ผมหาเวลาว่างได้ ผมจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามคอยติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ เมื่อกดติดตามครับไปกดที่ลูกกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ซึ่งใครดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วอยากให้กำลังใจผมในการสร้างความดีอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือให้กำลังใจผมได้การกดไลค์ได้เลยครับ จากนั้นครับแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนไปทำตามในสิ่งที่ผมนำเสนอ เพราะเนื่องจากว่าผมจะเป็นจิ๊กโก๋ที่สร้างแต่ความดีอะไรที่ไม่ดีผมจะไม่ทำครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับ ผม จิ๊กโก๋ทำดีต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มาคโย มาวะโยไมหัง มาจะโขจิ อุปัทโว ธัญญาธารานิปวัสสันตุทนัญชัยยัสสะยะถาคะเร สุวรรณานิ หิรัญญาจะ สัพพ